สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนู หมูยอผัดพริกเผา ที่ใช้วัตถุดิบน้อย แต่รสชาติอร่อยไม่แพ้เมนูใดๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ หมูยอหั่นจำนวนหนึ่งแท่งค่ะ โหระพา ล้างและเด็ดให้เรียบร้อยนะคะ พริกแดงจินดานำมาหั่นเฉียงนะคะ กระเทียมจีนนำมาบุบและหั่นให้เรียบร้อยค่ะ พริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสำหรับผัดสองช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำซอสกันนะคะ ใส่พริกเผาลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมกระทะสำหรับผัดกันนะคะ ใช้ไฟระดับกลางค่อนข้างแรงนะคะ ใส่น้ำมันพืชและกระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดให้กระเทียมของเราหอมเหลืองได้ที่นะคะ จากนั้นใส่หมูยอลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนกระทั่งหมูยอเราสุก เมื่อหมูยอเราสุกดีแล้ว ให้ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดคลุกเคล้านะคะ เมื่อผัดคลุกเคล้าได้ที่แล้ว ใส่พริกแดงจินดาที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยใบโหระพานะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ใบโหระพาสลดค่ะ จากนั้นเป็นอันเสร็จสิ้น เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ หมูยอผัดพริกเผาของเรา เมนูที่ทำง่ายๆ แต่ความอร่อยมีมากมายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารกับคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ